รัฐบาลเงาถูกเอเลี่ยนหลอกตั้งแต่เหตุการณ์จานบินตกที่รอสเวลล์ เหตุการณ์จานบินตกที่รอสเวลล์ เชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษา UFO และมนุษย์ต่างดาวอย่างจริงจัง โดยรัฐบาลประเทศมหาอำนาจ ข่าวจากหลายกระแสบอกว่ามีมนุษย์ต่างดาวที่รอดชีวิตและช่วยเหลือมนุษย์ในการติดต่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหลายอย่าง รวมทั้งเทคโนโลยีจานบินกับการยอมให้มนุษย์ต่างดาวลักพาตัวมนุษย์ไปเพื่อการศึกษาทดลอง ในขณะที่หลายคนไม่เชื่อว่าจานบินตกที่รอสเวลล์เป็นจานบินของมนุษย์ต่างดาว ด้วยเหตุผลที่ว่ามนุษย์ต่างดาวที่ก้าวหน้าสามารถเดินทางข้ามดวงดาวมาได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย กลับมาตกในโลกมนุษย์ ดูเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล เรามาฟังปากคำจากคำบอกเล่าของมนุษย์สัตว์เลื้อยคลานที่อ้างว่าพวกเขารู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโลกและมนุษย์ต่างดาว และรู้เรื่องราวที่แท้จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เรื่องนี้คงต้องขอให้แต่ละคนได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการรับฟัง คำถาม คุณอธิบายให้หน่อยได้ไหมว่ารัฐบาลของพวกเราไปยุ่งเกี่ยวกับ UFO จนถึงจุดที่มีโปรเจกต์ที่จะสร้าง UFO ขึ้นมาได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์หรือเปล่า คำตอบ ใช่แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ UFO ตกในครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรก ฉันไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์ ฉันศึกษาแค่ความประพฤติของพวกคุณในขณะนี้ ดังนั้นความรู้ของฉันเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้ในประวัติศาสตร์ของพวกคุณ จึงไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนัก ฉันจะบอกคุณตามที่ฉันรู้ก็แล้วกัน ในปี 1946 ถึง 1953 ในเวลาของคุณ มี 5 เหตุการณ์ที่ยานบินของเอเลี่ยนตกมายังผิวโลก ซึ่งรวมไปถึงเหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์ด้วย มันไม่ใช่มีแค่ยานบินลำเดียว แต่มี2ลำที่ตกหลังจากการปะทะกัน คุณควรจะรู้ว่ายานบินของพวกเผ่าพันธุ์นี้ยังสามารถลอยตัวอยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แม้ยานจะเสียหาย นั่นทำให้มันตกกันคนละที่กับที่ที่มันชนกัน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรก เคยมีจานบินมาตกในปี 1946 แต่มันเสียหายจนไม่สามารถนำมาใช้งานได้ สิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้ก่อนที่จะอธิบายต่อก็คือ มันคงจะดูเป็นเรื่องน่าขันสำหรับพวกคุณที่ยานบินของพวกเอเลี่ยนที่เจริญมากๆตกลงมาได้ และดูเหมือนพวกมันจะตกเป็นจำนวนมากในเวลาสั้นๆ คำอธิบายในเรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกๆแต่เป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องโกหกที่ยานบินมีตัวขับเคลื่อนในตัวของมันเอง แต่ว่ามันก็ยังต้องอาศัยสนามแม่เหล็กโลกด้วย เผ่าพันธุ์นั้นที่จานบินของพวกเขาตกที่เรากำลังพูดถึงอยู่ ในช่วงเวลานี้เผ่าพันธุ์นี้ก็ยังใช้ยานที่รูปร่างเหมือนจานอยู่ ใช้ระบบขับเคลื่อนที่ขับยานโดยใช้หลักการฟิวชั่น ซึ่งการขับเคลื่อนอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวในช่วงเวลานั้นเป็นไปไม่ได้ตามวิธีการบินที่สอดคล้องกับสนามแม่เหล็กโลก วิธีนี้มีข้อดีหลายอย่างแต่ก็มีข้อเสียด้วยสนามพลังที่ถูกขับออกมาจะต้องสอดคล้องในมุมที่เหมาะสมกับผิวโลก เผ่าพันธุ์นี้ใช้เทคโนโลยีในการปรับเปลี่ยนสนามพลังที่ถูกขับออกมาเป็นแบบล็อกค่าเป็นค่าเดียวกันในทุกจุดของสนามแม่เหล็กโลก ตอนนั้นพวกเอเลี่ยนกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามายังโลก และดาวของพวกเขามีสนามแม่เหล็กที่คงที่ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาพัฒนาตัวยานนี้ขึ้นมา แต่สนามแม่เหล็กโลกไม่คงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัฏจักรและทำให้เกิดกระแสหมุนวนภายใต้สภาพการที่ไม่เหมาะสมเมื่อยานของพวกนี้เข้าไปในสนามแม่เหล็กที่แกว่งไปมาหมุนวนที่แรงมากทำให้สนามพลังที่ปล่อยออกมาออกจากยานไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวของมันเองให้ถูกต้องในช่วงระยะเวลาสั้นๆระบบนำร่องของยานไม่สามารถควบคุมเส้นทางการบินได้ ตัวขับเคลื่อนทำงานถูกต้องแน่ๆแต่ว่าสนามแม่เหล็กโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกทิศทางเป็นเหตุผลที่ทำให้ยานตกลงมา ในการตกปี 1947 ตามตำแหน่งที่คุณเจอยานที่ตกในความเข้าใจของฉันยานลำหนึ่งตกอยู่ในสนามแม่เหล็กที่ปั่นป่วนมันเกิดขึ้นกับผู้นำฝูงบินและยานลำนั้นได้ชนกับลำอื่นทำให้ตกทั้งสองลำเสียหายมาก สาเหตุของการปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กโลกครั้งนั้นอาจจะเกิดจากการรบกวนไฟฟ้าที่มาจากสภาพอากาศ ท้ายสุดยานทั้งสองลำก็ตกลงมา ยานลำหนึ่งตกใกล้ๆจุดที่ปะทะกันส่วนอีกลำตกห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ลูกเรือตายทั้งหมด โครงสร้างบางๆของยานไม่แข็งแรงมากนักเพราะว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการตกและสำหรับการบิน ในสนามพลังที่สนามภายนอกมีการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นพวกทหารของมนุษย์ก็ได้มาเก็บชิ้นส่วนของยาน จนกระทั่งพวกเขาพบยานทั้งลำที่มีศพลูกเรืออยู่ข้างใน ทันทีทันใดพวกนั้นก็ระบุว่าทุกสิ่งที่พบเป็นความลับสุดยอด และนำซากเหล่านั้นไปที่ฐานทัพของพวกเขาเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ตัวขับเคลื่อน ความพยายามอย่างลับๆที่จะนำเอาเทคโนโลยีของพวกเอเลี่ยนเพื่อที่จะนำไปใช้กับศัตรูของประเทศที่ยิ่งใหญ่นั้น มันเป็นเรื่องน่าขันสิ้นดี ฉันเชื่อว่าฉันจำได้ ในช่วงปี 1949 ถึง 1952 มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นระหว่างการวิจัยซากยาน ตามที่ฉันได้ยินมาจากเผ่าพันธุ์ของฉันที่ได้ร่วมงานกับรัฐบาลนั้นเล่าให้ฟัง มันเป็นผลจากการไปกระตุ้นชิ้นส่วนของตัวขับเคลื่อนโดยไม่ตั้งใจ ในสภาพที่ไม่มีอะไรป้องกัน มันทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น ทำให้เกิดการสร้างพลังที่มากเกินไปในการสั่นสะเทือนทางแม่เหล็กของพลังที่มหาศาล คุณพอจะรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าสนามพลังพลาสมาเมเนติกเมื่อกระแทกเข้าใส่ร่างกายของมนุษย์ มันจะทำให้เกิดการปั่นป่วนในโครงสร้างของสนามพลังและไฟฟ้าชีวภาพ ลองจินตนาการดู ถ้าคุณนึกออก ร่างกายของมนุษย์ที่มีไฟลุกท่วมเป็นเวลา 3-4 วัน เปลวไฟนี้จะไม่ดับ และจะเผาผลาญจนกระทั่งองค์ประกอบสุดท้าย ตอนนี้คุณจะนึกออกว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่ามีนักวิทยาศาสตร์ 20-30 คนตายในเหตุการณ์ครั้งนั้น เหตุการณ์ UFO ตกครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 1950 และปี 1953 ตกในส่วนที่เป็นที่กักน้ำของอเมริกา ยานสามารถกู้ขึ้นมาได้ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เท่าที่ฉันจำได้ แม้ว่าตัวขับเคลื่อนจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ในความหมายของคุณ มันถูกสร้างออกมาด้วยแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง แล้วพวกคุณก็นำเอาไปเป็นแบบ ทำให้สร้างออกมาในแบบที่ไม่ถูกต้องเหมือนกัน จนกระทั่งบัดนี้มันก็ยังไม่สามารถปรับปรุงให้ถูกต้องได้ เผ่าพันธุ์นี้ฉันนับว่าพวกเขาไม่เป็นมิตรกับพวกคุณ เอเลี่ยนที่เป็นเจ้าของยานนี้มีความกังวลเกี่ยวกับการที่พวกมนุษย์ไปวิเคราะห์เทคโนโลยีของพวกเขา อย่างไรก็ตามในช่วงแรก พวกเขามีการติดต่อโดยตรงกับรัฐบาลประเทศนั้นในช่วงปี 1960 แน่นอนพวกเขาไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงว่าพวกเขามาโลกนี้ทำไม ไม่ได้บอกว่าทองแดงไฮโดรเจนและอากาศเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่พวกเขาแอบอ้างว่าเป็นนักวิจัยที่อยากรู้อยากเห็น และเสนอสิ่งที่จะให้หลักการการทำงานของยานของพวกเขา โดยแลกเปลี่ยนกับความกรุณาบางอย่างเป็นการตอบแทน เช่นการลักพาตัวมนุษย์ไปทดลอง ความคิดที่พื้นๆของพวกคุณทำให้พวกคุณตกลง มันเป็นการหลอกลวงของพวกนั้น คุณให้วัตถุดิบ คุณให้สถานที่ที่ปลอดภัย เพื่อให้พวกนั้นใช้เป็นที่อยู่ คุณให้พวกนั้นรู้ความลับข้อมูลเกี่ยวกับการทหารที่น่าจะเป็นความลับของพวกคุณ คุณให้พวกเขารู้ถึง DNA ของมนุษย์ โดยการยอมให้พวกเขาลักพาตัวมนุษย์ไปทดลอง และมากมายไปกว่านั้น พวกคุณทำไปเพื่อตอบสนองความอยากของคุณ ที่จะได้มีกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า พวกเอเลี่ยนเหล่านั้นรู้ได้ทันทีว่าพวกเขากำลังติดต่อกับสัตว์โลกที่มีความคิดพื้นๆ หรือจะเรียกว่าโง่ก็ได้ พวกเขาได้ให้ข้อมูลผิดๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีกับคุณ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ประโยชน์มากกว่าพวกคุณ เขาให้ข้อมูลว่าตัวขับเคลื่อนนั้นสามารถสร้างได้โดยใช้ธาตุที่ไม่เสถียรที่มีตัวเลขอะตอมสูงๆได้เพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาไม่บอกข้อมูลที่ตัวขับเคลื่อนสนามพลังนั้น ต้องถูกสร้างโดยการต้องมีการดัดแปลงหลายอย่างถึงจะสามารถทำงานได้ดี ด้วยธาตุที่เสถียรและมีเลขอะตอมน้อยกว่า และต้องทำอย่างไรถึงจะสมบูรณ์ ความจริงเพียงครึ่งหนึ่งที่พวกเขาบอกทำให้พวกคุณต้องใช้ธาตุสังเคราะห์ที่มีเลขอะตอมสูง และด้วยเหตุนั้นจึงต้องนำไปทำใหม่ด้วยเทคโนโลยีของพวกเขาเอง คำใบ้ของพวกเขาในการสร้าง UFO ของพวกคุณอยู่ในแนวทางในการแก้ปัญหาเก่าๆ และก่อให้เกิดปัญหาใหม่ๆตามมา พวกเอเลี่ยนไม่บอกความจริงทั้งหมด แต่สร้างเรื่องโกหกที่แนบเนียนหลายต่อหลายครั้ง ทำให้เกิดปัญหาทางเทคนิค และมนุษย์ต้องพึ่งพาพวกเขาตลอด ในช่วงปลายปี 1970 ถึงต้นปี 1980 เป็นครั้งสุดท้ายที่มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นกับพวกเอเลี่ยนกับรัฐบาลมนุษย์พวกนั้น ฉันไม่ต้องการพูดลึกลงไปในรายละเอียด เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ฉันไม่รู้จริง เหตุการณ์มันเกิดมาจากปัญหาทางเทคนิคใหม่ หรือจะพูดให้ดีกว่านั้นก็คือปัญหาเก่าๆของเอเลี่ยนกับยานที่พวกคุณสร้างขึ้น การพลางตัวและการขับเคลื่อนบางส่วนไม่ทำงานในการทดลองบินกลางแจ้ง เพราะการขัดแย้งเรื่องนี้ทำให้ความลับนี้ถูกเปิดเผย ทหารของพวกคุณและนักการเมืองถึงได้รู้สึกตัวว่าถูกหลอก ซึ่งมันช้ามากๆ ใช้เวลาเกือบ 20 ปีที่พวกเขาถูกหลอกโดยมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ ทำให้เกิดการขัดแย้งไม่ลงรอยกันหลายอย่าง มีการก้าวล้ำขอบเขตข้อตกลงโดยทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุดมันนำไปสู่การทะเลาะกันระหว่างคุณกับเอเลี่ยนกลุ่มนี้ จนกระทั่งถึงจุดแตกหักที่มีการทำลายยานของเอเลี่ยน3ลำโดยอาวุธพิเศษ คุณเรียกมันว่าอาวุธที่ปล่อย EMP คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และมีการโจมตีทางทหารที่ฐานใต้ดินแห่งหนึ่งของพวกเอเลี่ยน ผลที่ตามมาจากการโจมตีครั้งนี้ พวกเอเลี่ยนยกเลิกการติดต่อกับพวกคุณทั้งหมด ฉันจึงนับว่าพวกเอเลี่ยนกลุ่มนี้เป็นหนึ่งใน3กลุ่มที่ไม่เป็นมิตรกับคุณ อีก2กลุ่มที่เหลือทำเพื่อประโยชน์ของตัวพวกเขาเอง และมีความขัดแย้งกันเองอยู่แล้วในทั้ง3กลุ่มที่ไม่เป็นมิตร พวกเขาต้องการยึดโลกเป็นของพวกเขาเอง และเพื่อนเก่าของคุณกำลังเตรียมหาเสบียงให้พวกตัวเอง โดยการยึดครองวัตถุดิบทั้งหมด ในตอนนี้มันอาจจะจริงที่พวกเขายังขาดความเป็นไปได้ในทางเทคนิคและกองกำลังทหารที่ไม่เยอะพอที่จะทำให้บรรลุเป้าหมาย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็คาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น มันมีความเป็นไปได้ว่าพวกเอเลี่ยนกลุ่มนี้จะใช้เล่ห์เหลี่ยม และมีแผนการที่ไม่ดีต่อพวกคุณในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ